บอสโจครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ตามจริงก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะนะครับประมาณหกทุ่มปกติวันนี้นะครับผม พร้อมกับอีหลาอุ๋งอิ๋งพร้อมกับทีมศิลปินดาราหนังคายอ้อปกติเราจะไปพบนะครับแฟนหนังอยู่ที่ หนองคายเราเมื่ออื่นอยู่เล่าวแต่ยกเลิกภารกิจนะครับยกย่อมยกเลิกภารกิจเลยแล้วก็อยากยกเลิกเพื่อที่มาพ่อพี่พ่อน้องอยู่ตรงนี้นะครับถือว่าอีสานใต้เป็นอู้เขาอู้น้ำของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับแล้วก็ใน ในหนังภาพยนตร์ไทยก็คนชมเยอะก็อยู่อีสานใต้เหมือนกันเราก็เลยที่นิ่งดูดายไม่ได้ก็เลยอยากมาส่งกำลังใจอยากจะมาเป็นพลังหนึ่งถือว่าเป็นพลังอันน้อยๆนะครับที่จะมาซอยพี่น้องซอยเหลือท่านกำลังใจและเราไม่ได้มาเฉพาะกำลังใจวันนี้นะครับมาเห็นกับเขาสู้พี่สู้น้องกินนะครับพอโจกับอุ้งอิงพักเองเราเพื่อเลยเออฮอนๆนะครับแจกไปแล้วรอบนึงแล้วเดี๋ยวทีนี้อีกรอบนึงอีกด้วยนะครับให้พี่น้องได้อยู่ได้กินจะได้กลับเป็นพลังใจทรงกำลังขอให้องค์สยามพักองค์สยามเทวทิราชปกปักรักษาคุ้มครองบ่ว่าสิเป็นนะครับแนวหน้าที่อยู่แนวหน้าทหารไทยแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในนี้หรือพี่น้องบางคนยังเฝ้าบ้านอยู่กับขอให้ตลอดปลอดภัยอยู่ดีมีแห้งเด้อตลอดปลอดภัยกันสุขุสุขคนครับ
สุดยอดมากๆครับพี่บอสโจ
อีหลาอุ๋งอิ๋งบอกน้ำพี่น้ำน้องตั้งหน่อย
โอเคเชิญเลยน้องอุ๋งอิ๋งครับ
ค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยค่ะหลาเป็นคนเว้าบ่เก่งค่ะแต่กะขอเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์ทุกคนเด้อค่ะเด้ออีหลาก็เป็นลูกหลานเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเป็นลูกหลานพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีสานใต้คือกันเนาะค่ะก็เป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจเด้อค่ะเด้อสู้เด้อค่ะ
ขอบคุณมากครับในเมื่อน้องอุ๋งอิ๋งมาแล้ว ใครอยากฟังเสียงน้องอุ๋งอิ๋งปรบมือครับโอ้โห เอาสักเพลงสักเพลง สักท่อนสักท่อน
วันนี้ขอบคุณไปยังกำท่านกำนันกรมครับกรมประสานมายังท่านกำนันกรมขอบคุณท่านรองบิ๊กด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่แหละ
สักสักท่อนสักท่อน
เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็น ดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกเสียง แสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอ ลำ ลบใจที่ช้ำมายืนจับไม้ เสียงพิณแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมาจากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน จ้า
ได้ยินเสียงร้องได้ยินเสียงล่ำ ปลดทุกข์ให้พี่น้องนะครับเดี๋ยวเรายังมีศิลปินขึ้นลูกใหม่นะครับมาสมัครกับสาวน้อยเพชรแพงบัดบานอายุสิบสามปีจากจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับนี่
ขอเสียงปรบมือด้วยคร
นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งเพชรเม็ดใหม่ของสาวน้อยเพชรแพงหรือสาวน้อยลำเพื่อนโจ้ฝากพี่น้องนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอีหลาจากศรีสะเกษอันนี้จากจังหวัดบุรีรัมย์เอารายงานตัวแล้วก็ร้องเพลงกันเพื่อนฟังลูก
ับโอ้โห
สวัสดีค่ะหนูน้องใหม่อนันตยาชุมเสนาเด้อค่ะกะเป็นลูกหลานชาวบุรีรัมย์นี่แหละค่ะมื้อนี้กะมาให้กำลังใจนะคะสำหรับผู้ที่ประสบภัยนะคะกะบ่มีหยังหรอกไม่ก็เป็นคนอำเภอคูเมืองค่ะอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ กะเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อกะสู้ๆค่ะบ่มีหยังหลายกะ นี่นะคะพ่อ ต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจ ต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อย ย้อนได้สิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน คนธรรมดา ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากๆครับวันนี้ต้องขอบคุณบอสโจ น้องอุ๋งอิงน้องใหม่แล้วก็ที่สำคัญ ท่านกำนันกงที่ประสานมาก็บอกว่าทั้งสามท่านเนี่ยต้องการมาให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์ที่ประสบภัยแล้วก็วันนี้เรามาอยู่ด้วยกัน ผมเชื่อว่าทุกสุขพวกเราเนี่ยรับรู้กันหมดแล้วคนไทยไม่ทิ้งกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็ ทีมงานหนังไทยอ้อไทยอ้อมีใครจะมาประชาสัมพันธ์สักหน่อยไหมไทยอ้อ อ่ะบอสโจบอสโจเลยครับ
ครับ กำลังฉายอยู่นะครับเอาไว้ฮะละครับเรื่องหนังโบ้เบียงดอกนะครับเอาซอยกับพี่น้องคนไทยไปก่อนแต่แค่ว่า หนังกำลังฉายอยู่ตอนนี้ผู้ใดอยากเข้าไปเมืองกับเมืองในคือเรายังฉายทั่วประเทศอยู่ครับขอบคุณครับ
สุดยอดครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับสุดยอดครับ ภารกิจแน่นมากแต่ก็อยากมาพบปะพี่น้องที่อยู่ที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แจกอะไรสักหน่อยไหม
อ่ะดีเลยลูกเดี๋ยวอุ้งยิงแจกครับ
อ่า
โอ้ดีดีแจกมาแจกผู้ผู้เฒ่าลูกอ่ะ ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับ เอาพี่น้องเลี้ยงคิวมาเร็วผู้เฒ่าเด้อเดี๋ยวรับกับอุ้งอิงเออกับน้องไม่ ผู้เฒ่า เออเพิ่นขาดว่าได้หมากผู้เนาะนี่สิ่งสิ่งสำคัญอาวุธประจำกายของผู้เฒ่าก็คือหมากผู้ดิขาดว่าได้ เออเอาอีลาแจกแจกแจกเออเอากินแล้วก็กินผู้แล้วก็จะได้มีแห้งคิงมีแห้งใจไข้ออกคุ้มครอง เออ
มีมีทั้งหมากพลูแล้วก็มีทั้งขนมอ่าเดี๋ยวอันนี้ทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวไม่พอ
ขอบคุณครับ
ขนมขนมไปก่อน
เอาหมากพลูนะครับมารับได้เลย เที่ยวหมากแล้วก็ฟ้อนสันตัวปะเนี่ย <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับ เอาเด็กๆมาลูกมาขนม คนไทยนะครับเมืองแย่งกันเวลานี่แหละครับไทยช่วยไทย ซอยกันย่ำไพ่มา กำลังใจมากก่อนนะครับขอบคุณหลายๆ ขอบคุณท่านนายกเทศบาลหนองตาดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับเชิญครับ
ท่านนายกมาช่วยแจกอ่ะนายกนายกช่วยแจก ได้ได้อันนี้ ครับ